ทุ่งบางบานแห่งนี้รองรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำสาขาน้อยใหญ่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วจากปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นจากภาวะฝนตกหนักและการเร่งระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท โดยน้ำที่ไหลเข้ามาในทุ่งแห่งนี้มีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์และยังรองรับน้ำได้อีกมากโดยเฉพาะปริมาณน้ำฝนที่จะตกในอีกไม่กี่วันนี้จากอิทธิพลของพายุลูกใหม่ในพื้นที่ภาคเหนือก่อนไหลลงมาในพื้นที่รองรับน้ำภาคกลาง แต่ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังไม่มีคำสั่งให้เปิดประตูน้ำเข้าพื้นที่แก้มลิงที่เตรียมไว้เพิ่มเติมเพราะต้องการให้ชาวนาเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนพร้อมสั่งให้ระบายน้ำออกจากตัวจังหวัดให้มากที่สุดเพื่อเตรียมทุ่งรับน้ำต่างๆไว้รองรับน้ำเหนืออีกระลอก
จะปล่อยเข้าทุ่งเพื่อลดระดับน้ำที่มันอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ เหนือประตูน้ำเนี่ยเดือดร้อนมากประตูน้ำกุดีเนี่ย นะตอนนี้น้ำมันสูงมีทุ่งลาดงาทุ่งว่านแพนทุ่ง มหาราชอย่างเงี้ยก็ปล่อยเข้าทุ่งไปแต่เราก็ต้องไปบริหารว่าน้ำที่เราปล่อยเข้าทุ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะปล่อยระบายออกไป ที่ทะเลได้ยังไง
นอกจากทุ่งบางบานแล้วในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยายังมีอีก5ทุ่งที่รัฐบาลจัดเตรียมไว้รองรับได้แก่ทุ่งกุดีผักไห่ทุ่งเสนาเหนือใต้ทุ่งเฉียงรากทุ่งลาดบัวหลวงทุ่งไผ่พระและทุ่งมหาราช รวมพื้นที่ 118,636 ไร่ รองรับน้ำได้ทั้งหมด 447 ล้านลูกบาศก์เมตร
ประมาณ10 ตุลาเนี่ยทุกแปลงก็จะเกี่ยวหมดน้ำใหญ่ก็จะมาพอดีก็มีที่เก็บน้ำมีที่รองรับน้ำมากปล่อยตอนนี้แทนที่จะเอาเข้าไปในทุ่งแล้วก็ปล่อยลงแม่น้ำปกติเนี่ยมันก็ลงทะเลได้เพราะน้ำทะเลยังไม่หนุน
ส่วนพื้นที่ใต้น้ำที่ต่ำกว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนเข้าสู่เขตกรุงเทพมหานคร ก็มีการเดินเครื่องสูบน้ำอย่างต่อเนื่องเห็นได้จากการลงพื้นที่สำรวจของทีมข่าว NBT News Focus ที่สถานีระบายน้ำคลองเปรมประชากรใต้ จุดนี้จะรองรับน้ำฝนและน้ำทุ่งที่ไหลมาจากปทุมธานีและพระนครศรีอยุธยาก่อนเร่งระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามีปริมาณที่สูงกว่าระดับน้ำในคลองเปรมประชากรใต้
ขณะนี้เนี่ย ระดับน้ำไม่มากนะครับ เราก็สูบเพียงเครื่องเดียวครับ รังสิตเนี่ยฮะที่ระบายน้ำและพร่องน้ำเตรียมรับน้ำตอนบน นะฮะเพราะฉะนั้นปัจจัยที่จะเกิดนั้นเช่นเดียวกับปี 54 นั้นยังไม่มี เหตุอย่างนั้นครับ
ส่วนจังหวัดปทุมธานีกรมชลประทานก็เร่งระบายน้ำในคลองรังสิตประยุรศักดิ์ให้ลดลงเหลือ1เมตร20เซนติเมตรจาก1เมตร38เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางเพื่อเตรียมพร้อมรับน้ำฝนที่จะมาจากอิทธิพลของพายุลูกใหม่เช่นกัน